ถ้ายังจำได้ พวกเรานี่แหละคือซุปเปอร์จิ๋ว
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการซุปเปอร์จิ๋วเวทีสำหรับเด็กและเยาวชนนะครับพบกับพี่ซุปแล้วก็หนูนวลครับ
สวัสดีค่ะพี่ซุป สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะคะ เรามาจุดประกายจินตนาการกันในช่วงแรก Super Idea ค่ะ พี่ซุปคะ เวลาแผ่นดินไหวที่ไรเนี่ยมีแต่ความเสียหายนะคะ
ใช่ครับหนูนวลครับระยะหลังเนี่ยภัยจากแผ่นดินไหวเนี่ยสร้างความเสียหายให้กับโลกของเรามากมายจริงๆครับ
แล้วนอกจากจะเกิดความเสียหายแล้วนะคะ ยังมีคนบาดเจ็บเป็นจำนวนมากด้วยค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ วันนี้เพื่อนๆจากโรงเรียนอยู่เย็นวิทยา จะมาสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่ช่วยป้องกันความเสียหายจากแผ่นดินไหวค่ะ
วิธีการแก้ปัญหาแบบ Super Idea ครับ
มาที่โรงเรียนอยู่เย็นวิทยาครับกับการแก้ไขปัญหานี้ครับ
ถ้าเกิดว่าเจอปัญหาแผ่นดินไหวนี่จะทำไงดีครับ
จะให้คนหนีขึ้นไปบนบ้านลอยฟ้าหนีแผ่นดินไหวอะค่ะ
ต้องเจอหุ่นยนต์เคลือบผิวโลกครับ ผมไปวาดก่อนครับ
สุดยอดสิ่งประดิษฐ์ในวันนี้จะมีการทำงานอย่างไร ลองไปฟังกันครับ
เมื่อเกิดแผ่นดินไหวเรดาร์จะจับสัญญาณได้ แล้วบ้านก็จะลอยขึ้นฟ้าค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน โครงการ Honda Asimo Super Idea Contest ปีที่ 6 พลังฝันสร้างสรรค์อนาคตกำลังอยู่ในช่วงเปิดรับผลงานรอบ My Dreams ครับผม ใครมีไอเดียเด็ดๆ ก็อย่าเก็บเอาไว้ดูคนเดียว ส่งผลงานเข้ามาให้ Asimo ดูด้วยนะครับ